ตามต่อให้แล้วนะครับดิจิ t a ลวอลเลตหนึ่งบาทสรุปแล้วสั้นๆเอาเงินไม่ใช้สงกรานปีหน้านะปีหน้าย้ำปี2,567นะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อย่าไปเชื่อพวกแอปหลอกลวงต่างๆต้องโหลดต้องดาวนโ์โหลดต้อง,องไปลงทะเบียนกดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเพราะถ้าคุณกดเข้าไปมิจฉาชีพมาเงินหายหมดบัญชีถูกหลอกอีก นอนอยู่บ้านสบายๆตอนนี้รอฟังข่าวสารนะใช้เงินต้องปีนะตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของการทําระบบอยู่ไหนๆพูดถึงนโยบายของเพื่อไทยแล้วตอนนี้เริ่มมีคนออกมาทวงแล้วนะที่เคยสัญญาที่เคยหาเสียงไวะ้ะหวังว่าไม่ได้เป็นเทคนิคในการหาเสียงนะเพราะมีหลายนโยบายที่ใกล้ชิดกับคุณยกตัวอย่างที่เคยหาเสียงเอาไว้คนเริ่มทวงถามแล้วนะว่าจะทำหรือเปล่าลดค่าไฟทันที ลดค่าก๊าซทันทีลดน้ำมันทันทีรออยู่นโยบายปราบปรามยาเสพติดอันนี้ไม่ได้บอกปีแต่ก็เห็นด้วยที่จะต้องรีบทำกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเลต1,000งสรุปแล้วก็คือสงการปีหน้านะก็คือประมาณสัก9เดือนนับจากนี้ค่าแรง600บาทแต่อันนี้เขาบอกแล้วนะค่าแรง600บาทเนี่ยปี2570 คนจบใหม่ปริญญาตรีเงินเดือน2,0500บาทอันนี้ก็ปี2,570เหมือนกันรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปี2,570นะ30บาทรักษาทุกโรคอ้าวนโยบายดังของไทยรักไทยสมัยก่อนจะเป็น30บาทรักษาทุกโรคแบบอัปเกรดอันนี้ก็ปี2,570 และครอบครัวที่รายได้ไม่ถึงรวมกันหรือเปล่าไม่รู้นะครอบครัวที่รายได้รวมกันแล้วไม่ถึง20,000บาทเขาก็จะมีการช่วยเหลือเติมเงินให้ครบจนรายได้ครบ20,000อันนี้ถ้าดูนโยบายเนี่ยอ่านแล้วก็ยังไม่ได้บอกปีนะอันนี้แค่เพื่อไทยอย่างเดียวที่ใช้หาเสียงนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ทำยังไงเพราะว่า บางนโยบายก็ไม่ได้ทําทันทีบางนโยบายทําทันทีอันนี้คนเริ่มออกมารอและก็ทวงถามว่าอับไอที่เคยสัญญาไว้ตอนหาเสียงเนี่ยจะทำไหมยังไม่นับรวมเรื่องอะไรพักอื่นที่เข้ามารวมกัน11พักเนี่ยเคยหาเสียงอะไรกันไว้เบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการนูนน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะหยิบมาใช้หรือเปล่าบางพักเสนอนโยบายคนละครึ่งบ้างบางพักบัตรคนจนบ้าง ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะรอต่อไปแต่คนเริ่มถามแล้วว่าที่หาเสียงหาเสียงกันไว้สัญญาสัญญากันไว้ทําหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงเพราะว่าถ้าเอาทุกพักรวมกันโอ้โหเอาเงินงบประมาณจากไหน